สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนี้นะคะจาก RegentHome Car อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่เดิมค่ะ รถมือสองนะคะ RegentHome Car ราชพฤกษ์นะคะ รถมือสองคุณภาพเกรด A นะคะ วันนี้นะคะนี่จะมาแนะนำนะคะ รถเข้าใหม่ทั้งหมด 5 คันเลยนะคะ วันนี้นะคะ เราขนมาทั้งหมด 5 คัน เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆวันนี้เลยนะคะ ยังไม่ได้เก็บงานใดๆทั้งสิ้นนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่ารถของเรานะคะ สภาพสดจะสวยแค่ไหน เรามาเริ่มคันแรกกันก่อนเลยนะคะ ด้านหลังของนี้นะคะ ก็จะเป็นเก๋งอีโคคาร์นะคะ ซึ่งเป็นรถที่ราคาถูกและก็เหมาะสำหรับนะคะ คนเพิ่งทำงานใหม่ๆนะคะ เงินเดือนน้อยหรือว่างบน้อยในการผ่อนนะคะ ก็แนะนำคันนี้เลยนะคะ 2 คันนี้นะ เป็น Toyota Vios นะคะ เครื่อง 1.5 รุ่น E ปี 2016 นะคะ คันนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 365,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ บอดี้ของเขาจะเป็นตัวสีบรอนซ์นะคะ บรอนซ์เทานะคะ คันนี้ก็จะเป็นเครื่อง 1.5 นะ รุ่น E นะคะ ปี 2016 นะคะ ขายอยู่ที่ราคา 365,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนถูกๆเลยค่ะ ผ่อนเพียงแค่ประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ใครอยากได้เก๋งอีโคคาร์ราคาถูกผ่อนน้อยคันนี้ไปใช้นะคะ แนะนำ2คันนี้เลยนะคะ Toyota Vios ค่ะ เรามาเริ่มกับคันแรกกันก่อนเลยนะคะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นตัว Toyota นะคะ Vios นะคะ 1.5 รุ่น E ปี 2016 นะคะ คันนี้นะคะไมล์นะคะ เพียงแค่ 70,000 โลเท่านั้นนะคะ ไมล์น้อยมากๆเลยแถมยังราคาถูกด้วยนะคะ คันนี้เป็น Toyota Vios 1.5 นะคะ รุ่น E ปี 2016 นะคะ ราคาอยู่ที่ 300,000 นะคะ 75,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนถูกๆเลยนะคะ ผ่อนเพียงแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ค่ะ เรามาดูรอบคันของคันนี้กันก่อนเลยนะคะ ขอย้ำนะคะว่าคันนี้เนี่ยยังสภาพสดๆอยู่เลยนะคะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ แต่ว่าหลังจากจบคลิปนี้นะคะ เราจะไปเก็บงานให้สวยๆให้ลูกค้าดูในคลิปต่อไปได้เลยนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มดูกันที่ตัวด้านหน้าของเขาก่อนนะคะ เขาก็จะแบบตามสไตล์เก๋งอีโคคาร์อยู่แล้วนะคะ ก็เป็นไฟหน้านะคะ multi-reflector หรือว่าไฟหน้าแบบตาเพชรนะคะ ตัวนี้ก็กระจังก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยแถบโครเมียมนิดนึง ก็ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Vios อยู่แล้วนะคะค่ะ ตัวนี้เขาก็จะให้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะคะ ถือว่าเป็นเก๋งอีโคคาร์ที่น่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับ Vios รุ่นนี้นะคะ ค่ะ ด้านข้างของเขาให้อะไรมาบ้างเอ่ยนะคะ ตัวนี้เนี่ยขอบอกเลยนะคะว่าเป็นยางมากับตัวรถคันนี้เลยนะคะ เป็นยางรุ่นดันลอปนะคะ เป็นยางปี 2020 นะคะ นี่มากับตัวรถเลยนะ เนี่ย ดอกยางยังลึกนะคะในยังหนาคมกริบนะคะ นิ่มๆ ใช้งานได้อีก 2-3 ปีเลยนะคะ ลูกค้าขา ค่ะ แล้วก็เป็นล้ออัลลอยขนาด 15 นิ้วนะคะ นี่ เป็นแม็กเดิมจากโตโยต้าเลยนะคะ สีเงินนะคะ ค่ะ ให้อะไรมาอีกบ้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกระจกนะคะ มองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ พร้อมไฟเลี้ยวด้วยนะคะ นี่น่าใช้จริง ๆนะคะ Vios คันนี้ล้อนะคะเขาก็จะให้มาพร้อมกับตัวรถก็จะเป็นยางของ Dunlop นะคะ แล้วก็เป็นยางปี 2020 ด้วยนะคะล้ออลอยขนาด 16 นิ้วนะคะ ก็มาพร้อมกับตัวรถเช่นเดียวกัน ค่ะ ตัวด้านข้างของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัวมือจับสีเดียวกับตัวรถนะคะ นี่อาจจะมีแบบฝุ่นนิดๆนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดให้ ส่วนมือจับของเขานะคะ จะไม่มีระบบ keyless นะคะ แต่ว่าจะให้สัญญาณการขโมยมานะ พร้อมกับตัวรถเลย กระจกเดิมนะคะของนิสสันมีไล่ฝ้าหลังให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะสามารถรองรับนะคะ E85 ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ประหยัดน้ำมันไปในตัวอยู่นะ ถือว่า Vios คันนี้นะคะน่าใช้มากๆเลยอ่ะเราเลยภาษีนะคะ ภาษีนะคะนี่มาพร้อมกับตัวรถเลยนะ ใช้ได้ถึง 5 3 มิถุนาปี 2565 นะคะ ลูกค้าก็คือเราต่อให้แล้วนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ ด้านข้างของนี้นะคะ ก็จะเป็น Vios เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าคันนี้ก็เป็นปี 16 เหมือนกันนะ รุ่นเดียวกันเครื่อง1,500รุ่น E แต่ว่าต่างกันที่ไมล์นะคะ คุณลูกค้าขาไมล์คันนี้ 70,000 โลนะคะ คันนี้ก็แสนนิดๆนะคะ ราคาอยู่ที่ 365,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนถูกๆเหมือนกันเลยค่ะ ผ่อน 6,000 กว่าบาทนะคะ เครดิตดี ฟรีดาวน์ออกรถ0บาทกับ RegentHome Car ได้เลยนะคะ ค่ะ ด้านข้างของเขานี่ก็ยังไม่ได้เก็บงานนะคะ มีฝุ่นอยู่นิดๆนะคะ แต่เราจะมีการ car spa ขัดเคลือบสีให้ลูกค้านะคะ หลังจากที่เราจบคลิปนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ ดูยางกันบ้างดีกว่านะคะ ยางเขาให้อะไรมานะคะ คันนี้ยาง Dunlop เช่นเดียวกันนะคะ เป็นยางปี 2020 เหมือนกันนะคะ ล้ออลลอยขนาด 15 นิ้วนะคะ ด้านหลังก็ล้นๆนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ใครอยากได้สปอยเลอร์หลังนะคะ สามารถบอกกับ RegentHome Car ได้นะคะ เรามีติดชุดแต่งให้นะคะ แต่ว่าขอคุยเป็นหน้างานแล้วก็คุยแบบเคส by เคสนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ส่วนคันนี้ก็เติม E85 ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็เป็นมือจับแบบสีเดียวกับตัวรถนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ก็คือสีบรอนซ์เทาเนาะ มีสัญญาณการขโมยให้นะคะนี่ ใครอยากติดเวทกาศหรือว่ากันสาดสามารถบอกได้ อยากติดคิ้วกระจกแบบโครเมียมก็สามารถบอกกับ RegentHome Car ได้นะคะ คันนี้ก็ภาษีใช้งานได้ยาวๆเหมือนกันนะคะ มาพร้อมกับตัวรถเลยต่อให้แล้วเรียบร้อยนะคะ 29 กรกฎาคม 2565 นะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆ 1 ปีเต็มๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่านะคะ ด้านในของเขาก็จะเป็นเบาะสีครีมนะคะ เบาะสีเบจเป็นเบาะผ้านะ อาจจะขออภัยในความเลอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องยังไม่ได้เก็บงานนะคะ หลังจากจบคลิปนี้เราจะมีการไปฟอกเบาะให้คุณลูกค้านะคะ เบาะสวยกริบแน่นอนนะคะ รอรับชมได้เลยนะคะพวงมาลัยเขาก็จะเป็น power แบบหุ้มหนังนะคะเนี่ยตัวนะคะวิทยุนะคะ FM AM อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้สามารถเล่น CD ได้ด้วยนะค่ะ แล้วก็แอร์ของเขาก็จะเป็นระบบแบบแอร์อนาล็อกนะคะ ปรับออโต้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ปรับได้ไป2ทิศทางนะคะ ตัวนี้มีไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังให้ด้วยนะคะค่ะเกียร์ก็จะเป็นตัวเกียร์ออโต้ CVT นะคะ Tiptronic นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะเป็นเก๋งอีโคคาร์อีกหนึ่งรุ่นนะคะที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเบาะสีเบจเนี่ยมันทำให้ห้องโดยสารดูกว้างขึ้นนะคะเนี่ยดูกว้างจริงๆ ภายในดูกว้างแบบไม่ดูแบบดูไม่เหมือนแบบเก๋งอีโคคาร์ค่ะ ดูเหมือนแบบรถที่แบบมีขนาดที่ใหญ่ ระบบความปลอดภัยของ VIOS คันนี้นะคะ ก็จะให้มาเป็นเขาเรียกว่าถุงลมนิรภัยหรือว่าแอร์แบ็กนะคะคู่แอร์แบ็กคู่นะคะ แล้วก็มาพร้อมระบบเบรก ABS ด้วยนะคะ เรานะคะจะไปดูนะคะคันต่อไปกันบ้างดีกว่านะคะ ค่ะสำหรับ VIOS 2 คันนี้นะคะ ที่นี่แนะนำไปเมื่อกี้นะคะ ก็เป็น VIOS 1.5 นะคะ รุ่น E ปี 2016 นะ คันนี้มาอยู่ที่ประมาณแสนนิดๆนะคะ ราคา 365,000 ส่วนคันนี้นะคะไม่เพียงแค่ 70,000 โลนะคะ ย้ำว่า 70,000 โลแท้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ ราคา 375,000 ผ่อนเหมือนกันเลยค่ะ 2 คัน ผ่อนเพียงแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ใครอยากได้รถนะคะ ราคาถูกราคา 300,000 นะคะ ผ่อนน้อยๆ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ก็สามารถเลือก VIOS คันนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูคันข้างๆกันบ้างดีกว่านะคะ นี่ คันนี้ก็เข้ามาใหม่เหมือนกันนะคะ คุณลูกค้า คันนี้ 2 คันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว REVO เลย เพิ่งเข้ามาวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะคะ เอาใจสำหรับสายรักกระบะสายลุย แล้วก็ใครที่อยากได้รถกระบะไปใช้ ด้านขวามือของนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว REVO นะคะ 2.4G นะคะ ปี 2016 ตัวบรอนซ์เงินคันนี้นะคะ อยากจะบอกว่าคือสวยมากๆเลยนะคะ รถยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้เก็บงานใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่สภาพคือสดสวยจริงๆนะคะ คันนี้นะคะเป็น 2.4 นะคะ ตัวท็อปของตัว G นะคะ เป็นปี 2016 นะคะ ราคาอยู่ที่ 625,000 บาทนะคะ ตัวนี้เขาก็จะมาพร้อมกับ ตัวหน้าเดิมนะคะยังไม่ได้เป็นหน้า Rocco นะคะ แต่ว่าใครอยากได้หน้า Rocco นะคะ RegentHome Car จัดให้ได้นะคะ คันนี้ เขาให้อะไรเรามาบ้างนะคะ ด้านนอกก็จะเห็นเลยว่าเป็นตัวไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์คู่หน้านะคะ ด้านล่างก็จะให้มาเป็นตัวไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้ก็สวยอยู่นะคะสำหรับใครที่ชอบ สายกระบะนะคะ ก็แนะนำ REVO 2คันนี้ที่เข้ามาใหม่เลยนะคะ ราคาถูกนะคะ จับจองเป็นเจ้าของได้นะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็นตัวล้อเดิมนะคะ ยางเดิมนะคะ เป็นยางของโยโกฮาม่านะคะนี่ ดอกยางยังลึกเลยนะคะเนี่ยดอกยางใหญ่มากๆ พร้อมใช้งานเลย ด้านข้างของเขาก็จะเป็นบันไดข้างแบบสมบูรณ์นะคะ ไม่แบบว่าไม่เปื่อยไม่ยุ่ยไม่ชำรุดเลยนะคะ ก็คือมาพร้อมกับตัวรถที่แบบสภาพพร้อมใช้งานจริง ๆ ก็ถือว่าเป็นมีริ้วรอยรอบคันเยอะนิดนึงนะคะ อาจจะมีการเก็บงานให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะสำหรับนะคะรถมือสองแต่ว่ารับประกันโครงสร้างเช่นเดิมนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะคะคุณลูกค้าค่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันบ้างดีกว่านะคะ ตัวนี้ก็จะเห็นจุดริ้วรอยเยอะพอสมควรนะคะนี่ก็จะมีตรงนี้นะคะที่เราต้องเก็บงานให้ตรงขอบกระบะท้ายกระบะตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นกระบะ Prerunner ยกสูงนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นตัวเครื่อง 2004 รุ่น G นะคะ รุ่นท็อปนะ Navigator ให้นะคะ เบาะหนังอยู่แล้วนะคะ ตัวท็อปแล้วก็มีกล้องหลังด้วยนะคะ เราไปดูข้างในกันเลยนี่ ออกนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้เนาะที่เห็นอยู่แล้วว่าเขาไม่มีแบบระบบ Smart Entry แต่ว่าก็ให้สัญญาณการขโมยมาเหมือนเดิมนะคะ โตโยต้าก็จะให้การขโมยมาค่อนข้างเกือบทุกรุ่นเลยนะคะ นี่ ด้านในเนี่ยก็อยู่แล้วนะคะ ตัว G ก็บอกแล้วว่าเป็นตัวท็อปนะคะ คุณลูกค้า เบาะหนัง แต่ว่าเบาะหนังสีนี้ก็คือพิเศษนะ สีแบบ ออกเขียวหยกอะค่ะ คุณลูกค้า เดินด้ายขาวนั้นเนี่ยเบาะหนังคือยังสภาพดีนะ ยังไม่ได้มีเก็บกันอะไรให้เลยนะคะ ฟอกเบาะก็ยังไม่ได้ทำแต่ว่าสภาพเบาะคือแบบเดิมๆ100%ตัวนี้ให้มาพร้อมนะคะ ระบบนำทาง Navigator นะคะ และก็มาพร้อมกล้องหลังด้วยนะคะนี่ ก็พวงมาลัยของเขาก็จะเป็น power multi function อยู่แล้วนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้มีทั้ง Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะคะส่วนระบบความปลอดภัยนะคะ Airbag มาให้ 3 ใบ แล้วก็เป็นระบบเบรก ABS ด้วยนะคะ ตัวนี้ตัวท็อปน่าใช้มากๆเลยนะคะ ด้านหลังของเขาก็สวยเช่นเดียวกันนะคะ มีแอร์หลังให้ด้วยนะคะ มี ISOFIX แล้วก็มีเข็มขัดนิรภัยนะคะ หมอนรองคอครบทุกอย่างเลยนะคะ มีที่พักแขนด้านหลังด้วยนะคะ วางแก้วน้ำไปถึง 2 ใบเลย เบาะสวยจริงๆนะคะ เบาะหนังเนี่ย ขนแมวฝุ่นไม่เกาะเลยนะคะ รักษาความสะอาดได้ง่ายด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ก็แนะนำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็น Toyota REVO 2.4G ปี 2016 นะคะ ราคาอยู่ที่ 625,000 บาท ผ่อนเพียงแค่ 11,000 เท่านั้นนะคะ ผ่อนถูกจริงๆนะคะสำหรับใครที่ชอบกระบะนะคะ และก็ใครนะคะที่ไม่อยากได้หน้าเดิมหน้านี้นะคะ ก็สามารถบอกกับ RegentHome Car ได้นะคะ เราสามารถแปลงหน้าให้เป็น Rocco ให้สวยแล้วก็เท่ได้ เพียงแค่คุณลูกค้าแบบ request มานะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกคันนึงด้านนู้นกันเลยดีกว่า คันนี้นะคะก็เป็น Toyota REVO เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ใหญ่ขึ้นนะคะ เป็นตัว 2.8G นะคะ ปี 2016 นะคะ ตัวนี้ขับ 4 ด้วยนะคะ 4 wheel ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นสีขาวด้วยสำหรับใครที่ชอบกระบะสีขาวแล้วก็ขับ 4 ตัวนี้แนะนำคันนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 785,000 บาทนะคะ ผ่อนเพียงแค่ 13,000นะคะ คุณลูกค้า ผ่อนถูกนะ คันนี้ได้ตัวท็อปของ 2.8 ไปด้วย แล้วก็ยังได้ขับ 4 ไปด้วยนะคะ ถือว่าท็อปสุดๆเลย ตัวนี้นะคะก็มีความเลอะนิดนึงนะคะ ริ้วรอยก็ตามสภาพรถมือสองนะคะ แต่ว่าเราจะต้องมีการขัดเคลือบสีแล้วก็คาสปาให้อยู่แล้วนะคะ คันนี้ก็เป็นยางเดิมล้อเดิมแม็กเดิมด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัวรถเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวล้ออัลลอยนะคะ ขนาด 17 นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นยาง ของดันลอปด้วยนะคะ ดอกยางยังลึกนะเนี่ย ยังหนาอยู่นะเนี่ย ใช้งานได้ 2-3 ปีเลยนะเนี่ย คือสภาพเขาสวยจริงๆนะคะ อาจจะมีแบบเพียงแค่ริ้วรอยฝุ่นเท่านั้นเอง เดี๋ยวรอจบคลิปนี้รับรองว่าทุกคันที่เรามานำมารีวิววันนี้นะคะ จะต้องมีคลิปแยกแน่นอน รอติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้นี้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ คุณลูกค้า ค่ะ คันนี้ก็จะเห็นได้ว่าเขาให้มาเยอะอยู่นะ เป็นตัว weather guard นะคะ หรือว่ากันสาดมาพร้อมกับตัวรถเลย ตัวนี้เป็นระบบ Smart Entry Keyless และยังให้สัญญาณการขโมยมาอีกด้วย ออปชั่นจัดเต็มจริงๆนะคะสำหรับ 2.8G คันนี้นะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นตัวสติกเกอร์ของ4x4 Diff Lock นะคะนี่แน่นอนว่าขับ4ของจริงนะคะสำหรับนะคะ ใครที่อยากได้นะคะ กระบะนะคะไปขึ้นเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคอีสานนะคะ หรือว่าไปเที่ยวนะคะ ตัวนี้ก็คือสามารถตอบโจทย์ได้เลย ก็สำหรับกระบะของเรานะคะ ก็ขายดีมากๆเลยนะคะ ในช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วงที่ จะถึงฤดูการท่องเที่ยวแล้วนะคะ ซึ่ง REVO เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบฟังก์ชันการใช้งานไปท่องเที่ยว ฟังก์ชันการใช้งานแบบขนบรรทุกของนะคะ หรือว่าเดินทางต่างจังหวัดนะคะ ก็ตอบโจทย์จริง ๆด้วย ค่ะ ตัวด้านหลังเนี่ยก็คือจะเป็นตัว Prerunner เหมือนกันนะคะ ยกสูงด้วยนะเนี่ย สวยจริง ๆนะคะเนี่ยยังไม่ได้เก็บงานแต่ว่าสภาพคือสวยพร้อมใช้งานเลย4ขับ4 Diff Lock เนี่ยค่ะสติกเกอร์อยู่ครบนะคะ ทุกอย่างครบสีหนาสีเดิมนะคะอาจจะมีต้องขัดสีนิดๆหน่อยๆนะคะ car spa ให้อยู่แล้วนะคะสำหรับ RegentHome Car นะคะ ตัวครอบฝาถังนะคะ ก็เป็นตัวสติกเกอร์ตกแต่งนะคะของ REVO มาพร้อมกับตัวรถเลยนะเนี่ย เขาตกแต่งมาหมดเลยนะคะ คือสวยจริงๆนะคะสำหรับคันนี้เนี่ย สวยมากๆเลยนะคะ ราคาเพียงแค่ 785,000 บาทนะคะ ซื้อสดเรามีส่วนลดให้ และก็จัดไฟแนนซ์เราก็มีโปรโมชั่นให้อีกนะคะ คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์อะเราไปดูด้านในกันบ้างดีกว่าเขาให้อะไรเรามาบ้างเนี่ย ก็จะเป็นตัวเบาะหนังนะคะ นี่สีเขียวหยกเหมือนกันนะคะ เดินด้ายขาวนะคะ เบาะไม่มีย้วยเลยนะเนี่ยสภาพเดิมเนียนกริบเลย ก็ตัวนี้นะคะก็ให้ระบบนำทาง Navigator มาด้วยนะคะ มีกล้องหลังให้นะคะ แล้วก็มี cool box เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ Tiptronic นะคะ มีทั้ง Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะคะ ค่ะ ส่วนด้านหลังของเขาเนี่ยนะว่าต้องมีแอร์อยู่แล้ว แอร์หลังนะคะ แล้วก็เบาะหนังเช่นเดิมนะคะ มี ISOFIX นะคะ เข็มขัดนิรภัย แล้วก็หมอนรองคอครบครันพร้อมใช้งานเลยนะคะ ค่ะ ถือว่าคันนี้ขออภัยจริงๆนะคะ อาจจะมีความแบบว่า ไม่เรียบร้อยอยู่บ้างนะคะ แต่เราอยากนะคะนำเสนอลูกค้าจริง ๆ เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะรถเข้าใหม่ถึง 5 คันเลย ใครนะคะสำหรับที่ชื่นชอบนะคะ สายกระบะก็แนะนำ REVO 2 คันนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบเก๋ง Eco Car ราคาถูกผ่อนน้อยนะคะ ก็แนะนำ VIOS คันนู้นเลยนะคะ 2 คันนู้นผ่อน 6,000 นะคะใครอยากมีรถไปใช้ปีใหม่ก็ มีงบน้อยก็แนะนำเก๋ง Eco Car ใช้งานได้เช่นเดียวกันค่ะ และก็มีอีกหนึ่งคันสุดท้ายค่ะที่เซอร์ไพรส์มากๆ คนถามหาค่อนข้างเยอะเลย คนสอบถามเข้ามากับ RegentHome Car ว่ามี Camry Extremo ปี 2015 ไหมนะคะ วันนี้เราตอบโจทย์แล้วก็นำมาเซอร์ไพรส์แล้วนะคะ ก็เป็นตัว Toyota Camry นะคะ 2.0G เป็นรุ่น Extremo นะคะ รุ่นตกแต่งพิเศษปี 2015 นะคะ คันนี้ราคา 685,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถือว่าราคาถูกนะ เพราะว่าได้สีขาวด้วย ได้ Extremo ไปด้วย และก็ยังได้ปี 2015 อีกนะคะ ก็ถือว่าราคาคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ เป็น ไฟหน้าของเขาก็จะเป็นตัวไฟแบบโปรเจคเตอร์คู่หน้านี่ กระจังก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 ชั้น ก็จะเป็นโครเมียมหมดเลยนะคะ แล้วก็ยังมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ด้านล่างเป็นชุดตกแต่งพิเศษของ Extremo อยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นตัวแถบดำตัว body เนี่ยจะเป็นสีขาวให้ชุดตกแต่งพิเศษ Extremo มารอบคันเลยนะคะ คือสวยจริงๆนะคะ body สีขาวตกแต่งด้วยแบบชุดแต่งแบบ ตัวสีเทา มันออกสีเทาๆดำๆอะค่ะคุณลูกค้า ถ้ามองไกลๆก็จะเห็นเป็นสีดำนะคะ ค่ะ ก็ส่วนล้อของเขาเนี่ยก็จะเป็นล้อเดิม เป็นยางของมิชลินนะคะเนี่ยแม็กเขาว่าแม็กสี two-tone นะคะ เป็นแม็ก silver แต่ รมควันด้วยสีดำนะคะทำให้มันสปอร์ตยิ่งขึ้นนะคะ ยางยังใหม่อยู่นะเนี่ยยางเป็นยางของมิชลินนะคะ ปี 2021 เลยปีนี้นะคะเนี่ยดอกยางเนี่ยยังอยู่ครบเลยเนี่ยยังนิ่มๆเลยนะคะ ยังลึกอยู่นะเนี่ยใช้งานได้อีกหลายปีเลย ด้านข้างของเขาค่ะก็จะเป็นตัวกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวด้วยนะคะ ให้กันขโมยมาเหมือนกัน แต่ว่าไม่มีระบบ Smart Entry ให้นะคะ มือจับแบบโครเมียมนะคะเนี่ย สีเดิมเนี่ยคือสวยจริง ๆ เลยนะคะเนี่ยขอดูนะเนี่ยสวยมาก ใครนะคะเนี่ยสำหรับที่ไทยใครที่ถามหาเยอะๆเนี่ยมาดูคันนี้เลยนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ RegentHome Car นำมาขายแล้วนะคะ ด้านหลังให้อะไรมาอีกนะคะ ให้เป็น park sensor ถึง 4 จุดเลยนะคะ แล้วก็มีชุดตกแต่งพิเศษของ Extremo ด้วยนะคะ ด้านหลังเป็นตัวสีเทาดำนะ ด้านล่างก็จะเห็นว่ามีริ้วรอยให้เก็บบ้างเล็กน้อยนะคะนี่ เราก็ต้องมีการขัดเคลือบสีแล้วก็car spa ให้อยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ก็จะมีตัวริ้วรอยนะคะ ต้องขัดเคลือบให้นะคะ car spa ให้นะคะ เก็บงานให้ลูกค้านะคะสำหรับคันนี้ถือว่าใครนะคะที่ติดต่อมานะคะ ก็จะได้ราคาพิเศษไปเลยนะคะนี้ที่นี้รีวิวทั้งหมด 5 คันนี้นะคะ รับส่วนลดมูลค่าถึง 20,000 บาททุกคันเลยนะคะ และก็ยังแถมนะคะ ประกันเกียร์เครื่องยนต์นะคะ 3 เดือนหรือ 10,000 กิโลนะคะ แล้วแต่ระยะใดระยะหนึ่งถึงก่อนด้วย แล้วก็ยังมี W Smart นะคะ บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงบนท้องถนนนะคะ แถมร่มนะคะ แล้วก็ยังแถมนะคะ หมอนยางพาราเพื่อสุขภาพด้วยนะคะ ยังมีน้ำหอมปรับอากาศในรถด้วยนะคะ แล้วก็มีที่บังแดดของแถมแบบพรีเมียมจัดเต็มมากๆเลยนะคะสำหรับใครอยากจองนะคะ จองวันนี้ได้เลยนะคะ จองเพียงแค่ 2,000 บาทเท่านั้นนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ้งๆให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ